อ่ะสวัสดีครับ มาพบกันใน อี พี ถัดมานะครับ ในการออกแบบบ้านหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านของลูกค้า อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้ออกแบบตู้โชว์ที่ฝังเข้าไปผนังปูนแล้วแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีเก็บงานทำยังไงที่จะทำให้ระหว่างปูนที่มันมีโอกาสล้มได้เอียงได้นะฮะจบกับงาน Built-in สวยๆนะครับแล้วที่สำคัญคือเป็น Built-in ระบบ Modular ที่มีชิ้นส่วนสำเร็จรูปพร้อมให้คุณไปประกอบติดตั้งได้ทันทีเลยเพียงแค่คุณออกแบบแล้วก็เลือกแบบที่คุณต้องการมาเอาละครับ ไปดูกันเลยครับโอเค จากผนังห้องเปล่าๆนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการออกแบบตู้ตรงนี้ไปแล้วนะครับก็คือเป็นตู้มินิบาร์บวกกับเป็นที่เก็บ snack เก็บเครื่องดื่มเก็บแก้ววิสกี้ขวดวิสกี้ขวดไวน์แก้วแก้วไวน์แก้ววิสกี้ต่างๆนะครับ ห้องนี้นะฮะโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นดูทีวีตรงนี้แหละครับเป็นตัวเจ้าปัญหานะฮะคือผนังนี้เราต้องการเป็นผนังทีวีแต่ดันมีเสาโครงสร้างเนี่ยนะฮะปูดมาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะลึกอยู่ที่ประมาณสามสิบสามเซนเลยทีเดียวเห็นไหมฮะอ่าแล้วฝั่งนี้ก็เป็นผนังขยักซึ่งผมไม่แน่ใจนะฮะว่าด้านหลังเนี่ยโครงสร้างเป็นอะไรหรือเป็นอะไรคือผมเข้าไปวัดเฉพาะ พื้นที่ภายในเท่านั้นเองนะฮะทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับว่าเนี่ยนะฮะจากหน้างานเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีเหลี่ยมขยักปูนตรงนี้นะครับแล้วก็มีเหลี่ยมเสาค่อนข้างใหญ่ออกมานะฮะแล้วก็เป็นผนังที่เตรียมไว้สำหรับเป็นทีวีตรงนี้นะครับโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องวิเคราะห์ก่อนต่อไปเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการทำเนี่ย ผนังทีวีเนี่ยมันจะเกิดซอกแล้วเราจะทำยังไงให้มันดูสวยวิธีการอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปสเก็ตกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะมีผนังแบบนี้นะครับเราสเก็ตเวลาที่เราออกแบบนะครับพลาด ขาดไม่ได้เลยคือการสเก็ตนะครับการสเก็ตเพื่อให้เป็นไปตามที่เราดีไซน์ไว้นะฮะสำหรับคนที่เป็น ดีไซเนอร์หรือคนที่มีมี skill มีทักษะทางด้านสเก็ตนี่ก็จะได้เปรียบนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานก็ไม่เป็นไรนะครับเราค่อยๆฝึกกันไปนะฮะเดี๋ยวก็เป็นมันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะฮะเป็นผนังสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเราขึ้นรูปด้านมาก่อนเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บแล้วมันดันมีเสานะฮะมันมีเสาตรงนี้นะฮะผมก็สเก็ตเห็นไหมก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่พอดูรู้เรื่องนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีผนังนะฮะที่เป็นขยักอ่าเป็นขยักนะครับเนี่ยขยักมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ เราต้องการอ่าผมสเก็ตอย่างนี้นะผมเปลี่ยนผมอยากจะให้ ตรงนี้มัน มันชะลูดไปที่ตัวตัวผนังเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเวลาที่เรามองมาเนี่ยมันจะปิดซ่อนหลืบไอ้ไอ้ก้อนนี้ไปนะครับบวกกับฝั่งนี้นะฮะบวกกับฝั่งนี้เราก็จะมันมีมันมีสองขยักนะครับมันมีสองขยักประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้ อ่าสองขยักนี้แล้วถึงจะเป็นเอ่อหน้าต่างตรงนี้นะครับถึงจะเป็นหน้าต่างตรงนี้ทีนี้ ถ้าเกิดว่าผมทำตรงนี้เป็นไม้นะฮะผมก็จะดีไซน์ตรงนี้แล้วก็ซ่อนไอ้ขยักตรงนี้ไปด้วยเลยนะฮะซ่อนขยักไปด้วยเลยนะครับซ่อนพอซ่อนไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมขอปรับความหนานิดนึง มันก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะฮะเนี่ยมันก็เห็นเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นไอ้ขยักของตัวผนังเลยนะครับนะฮะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันปึ้งมาตรงนี้ นะครับมันก็เห็นเป็นอย่างนี้ ทีนี้ ด้วยความที่ห้องนี้มันเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะแล้วก็บวกกับเอ่อเป็นห้องดูทีวีแล้วต้องการตกแต่งด้วยสไตล์ modern ทันสมัยผมอาจจะ ใส่ แอล อี ดี เข้าไปนะฮะเวลาเราเปิดเวลาเราเปิดหนังดูนะฮะหนังอ่ะจอจอหรือสกรีนเนี่ยเราจะอยู่บริเวณนี้ถูกไหมฮะพออยู่บริเวณนี้แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะต้องมืดนิดนึงนะฮะเนี่ยตรงนี้มันจะมืดนิดนึงเพราะฉะนั้นผมอาจจะใส่ strip light นะฮะ strip light ไว้แนวนี้ปึ้งมาตรงนี้นะครับอ่าทั้งสองข้างเลยเพื่อเป็นดีไซน์นะฮะเพื่อเป็นดีไซน์ นะตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับตรงนี้ก็เป็น strip light strip light เดี๋ยวผมขอแรงเงานิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ มันก็จะเป็นแสงเพิ่มมาอย่างนี้นะครับแสงออกมาอย่างนี้โอเค ทีนี้ตรงทีวีเนี่ยแหละครับนะฮะตรงทีวีเนี่ยเราอยากจะได้ อ่าหกสิบสองนิ้วอ่าเขียนไว้ก่อนนะฮะหกสิบสองนิ้วหกสิบสองนิ้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แน่ใจนะฮะเเวลาที่คุณออกแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือคือมันมีมิติที่ชัดเจนที่เราจะต้องเอามาใส่เอามาติดตั้งเนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องวัดเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เขียนไปเลยเขียนไปบนผนังนะฮะซึ่งวันที่ผมไปไปดูหน้างานเนี่ยผมก็ทำการเขียนให้ช่างเขาดูเพื่อที่กะว่าเออไม่พลาดนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้บอกกันว่า กว้างหนึ่งเมตรคูณสองเมตรสองเมตรคูณสามเมตรบางทีมันพลาดได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยคุณเขียนไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะออกแบบอย่างนี้นะครับว่าตัวที่เป็นตู้ทีวีเนี่ยเราจะมี ตู้เตี้ยนะฮะตู้เตี้ยหนึ่งชั้นนะครับอ่าตู้เตี้ยตู้เตี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วตัวทีวีเนี่ยจะเป็นแขวนนะครับอ่าผมจะดีไซน์เป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะแล้วก็อ่าทำเป็นผนังหลอกนะครับซึ่งตรงนี้เราอาจจะทำเป็นช่องบานเปิดได้อ่านะฮะตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะฮะทีวีก็จะติดเป็นอย่างนี้ อ่าทีวีเป็นอย่างนี้นะครับผมใส่แรงเงานิดนึง อ่าทีวีอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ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 มาโอเคนะฮะด้านล่างเนี่ยผมอาจจะใส่เป็นกระจกก็ได้นะครับเป็นกระจกแล้วก็ซ่อนไฟให้มันเลื่อยๆออกมานะฮะจะเป็นอย่างนี้อ่าเวลาที่เราสเก็ตเนี่ยนะครับพยายามสเก็ตขึ้นมาให้เห็นคร่าวๆก่อนนะฮะเพราะว่าบางทีเราไปทำในโปรแกรม ทรี ดี เลยโปรแกรมสามมิติเลยเนี่ยมันทำไปคิดไปมันจะช้านะฮะแต่ว่าเรามีไอเดียคร่าวๆก่อนนะฮะโอเคตอนนี้เราได้รูปร่างหน้าตาแล้วเราอยากจะได้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำสามมิติกันเลยครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้ออกแบบตัวตู้ชุดนี้ไปนะฮะเห็นไหมฮะตู้ชุดนี้ที่มันมีผนังปูนนะครับแล้วก็มีระนาบที่ไม่เท่ากันแต่เรามีวิธีจบงานยังไงให้ออกมาดูดีนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังจะออกแบบ บริเวณนี้นะครับอ่าออกแบบบริเวณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ภาพสามมิติกันนิดหนึ่งนะฮะอ่าคือตอนนี้ภาพสามมิติที่ที่ผมขึ้นมาเนี่ยนะครับอ่าผมขึ้นล้อจากอ่า สภาพหน้างานจริงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่าตอนนี้หน้างานจริงเนี่ย มันจะมี ตัวที่เห็นว่าเป็นเป็นผนังนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมเสาเห็นไหมฮะอ่าแล้วก็มีเนี้ยหนึ่ง สอง สามขยักตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะอ่าซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่า เวลาที่เข้าไปแล้วแล้วมันจะรู้สึกมุมเหลี่ยมมันเยอะมากสิ่งที่จะต้องทำก็คือเราจะทำการกลบหน้าช่องตัวนี้นะฮะกลบหน้าเสาตัวนี้แล้วเปลี่ยนดีไซน์มันทำเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้เส้นตรงนี้มันหายไปแล้วมันเหลือน้อยลงแล้วฮะแล้วเราเพิ่มเส้นแนวขวาง นะฮะเพิ่มเส้นเพิ่มเส้นแนวขวางเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผนังตรงนี้ดูกว้างขึ้นอ่าดูกว้างขึ้นเดี๋ยวเราลองไปดูครับมันกว้างขึ้นยังไงอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะผมจะทำการซ่อนเหลี่ยมเสาตรงนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูสเก็ตนิดนึงนะครับอ่าดูสเก็ตนิดนึงอ่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมเอ่อต้องการที่จะกลบหน้าเสาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็กลบหน้าเสาตัวนี้แล้วตรงนี้เราจะทำเป็น แอล อี ดี ด้านข้างนะฮะซึ่งตรงนี้ จริงๆแล้วมันสามารถทำช่องซ่อนก็ได้นะฮะแต่ผมมองว่าถึงทำไปเนี่ยก็ใช้งานยากแล้วก็ ไม่ค่อยจะได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมองว่าเราปิดทึบไปแล้วเราทำตู้เนี่ยซ่อนทับมาแบบนี้ดีกว่านะฮะแล้วเรามาทำตู้ตู้ด้านหน้าแทนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอขึ้นตัว ตัวผนังก่อนนะฮะผมขอขึ้นตัวผนังก่อนเราจะได้มาดูว่า ไอ้ตัวผนังซ่อนเนี่ยที่เราขึ้นไว้เนี่ยเราจะกบยังไงและที่จะทำยังไงให้มันดูดีอ่ะเดี๋ยวผมใช้ตัว Superboard อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าโปรแกรมเนี่ยแล้วแต่โปรแกรมนะครับก็คือหลักการก็คือเราสร้างกล่องขึ้นมาแล้วก็ extrude ขึ้นมาตอนนี้ฝ้าเราสูงสองเมตรห้าสิบนะครับอ่าเราก็สูงสองเมตรห้าสิบแล้วก็ตัวเนี้ยตัวคือเราใช้ตัวไม้บอร์ดนะฮะในการทำกรุผนังต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นความหนาอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปตอน อี พี ที่แล้วนะครับเราจะใช้ที่ ไม่เกินไม่เกินยี่สิบเซนหรือง่ายว่าเราใช้ยี่สิบเซนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เวลาที่เราทำภาพสามมิติเนี่ยมันจะได้ทำง่ายๆนะฮะไม่งั้นมันมานั่งจำเศษสิบแปดมิลอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราสับสนได้นะครับโอเค อ่ะ ผนังตรงนี้นะฮะเราทำเสมอหน้าเลยนะครับแล้วก็เราจะต้องเวลาอย่างนี้นะฮะเวลาที่เราเทคนิคนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคในการที่เราจะทำไม้กรุผนังซ่อนเหลี่ยมเสาซ่อนผนังต่างๆเนี่ย เราจะต้องดูทิศทางการมองเป็นหลักนะครับเวลาที่ทำเนี่ยเราจะต้องให้ด้านหน้านะฮะด้านที่เรามองเนี่ย มันปิดนะฮะมันปิดด้านสันของด้านที่เราไม่ได้เห็น เห็นไหมฮะด้านนี้จะต้องเลยมาและด้านนี้ให้มันไปหลบอยู่ข้างหลังแทน นะครับเพราะว่าเราจะดูที่ทิศทางการมองนะฮะเราเพื่อความสวยงามเนี่ยเราจะซ่อน อ่าจะใช้คำว่าซ่อนสันนะฮะซ่อนสันของผนังกรุนะครับ อ่าอันนี้เราก็จะมีเทคนิคมีสองอันนะครับมีสองอันก็ ผมจะใช้ให้มันเสมอตัวนอกนี้เลยนะครับตอนนี้ผมเอา สันด้านในมาชนกันเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะคือเราซ่อนเหลี่ยมเสาไปแล้ว เห็นไหมฮะความต่างระหว่างที่มีเหลี่ยมเสากับปิดเรียบไป ดูคนละเรื่องเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอ่า ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันโอเคเห็นไหมฮะตอนนี้พอผมกลบหน้าเสาที่มันไหลๆขยักไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า งานของเราเนี่ยมันจะดูเนียนขึ้นแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยมันมีความกว้างมากขึ้นนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากำลังลดจำนวนเส้นแนวตั้ง เส้นแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยมันจะมีผลทำให้ห้องเนี่ยมันดูสูงหรือมันดูกว้างหรือมันดูแคบนะครับหรือมันดูวุ่นวายมันดูเรียบนะฮะตอนนี้พอเราลดไปแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือแค่นี้นะครับอ่าทีเนี้ย ขั้นตอนต่อมาเนี่ยนะครับกลับไปดูที่ตัว สเก็ตกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ตัวที่เราสเก็ตเนี่ยมันก็จะเป็น หุ้มมาและหุ้มหุ้มปิดเหลี่ยมเสามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ทั้งสองข้างตัวนี้เราจะทำเป็นตู้เตี้ยนะครับตู้เตี้ยแล้วก็มีทีวีแปะแขวนโดยที่สองข้างเนี้ยเราจะทำเป็นตู้เก็บของสองข้างนะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับคือตัวการทำภาพสามมิติเนี่ยต้องบอกว่าแล้วแต่ความถนัดนะครับ ไม่มีข้อจำกัดนะครับแล้วแต่ความถนัด แต่สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนคิดถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือสัดส่วนความกว้างความยาวความสูงนะฮะ ผมทบทวนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะสัดส่วน modular ที่มาตรฐานเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่บ้างถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนะครับให้เข้าไปที่ วี เอส modular dot co dot th นะครับอ่าแล้วก็เข้าไปที่ตัวสินค้า VS Modular ตรงนี้นะครับโอเคไหมฮะเห็นนะเห็นไหมฮะพอเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าส่วนประกอบกว้างยาวสูงต่างๆของตัว VS Modular เนี่ยหรือระบบ Modular ที่เราใช้กันเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับซึ่งในปกติแล้วเนี่ยผมทบทวนนิดนึงนะเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยความสูงของตัวตู้เตี้ย sideboard ต่างๆเคาน์เตอร์ครัวนะครับนะฮะส่วนเตี้ยกว่านั้นเนี่ยก็แล้วแต่ความเหมาะสมแต่ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นตู้ทีวีนะครับที่ขนาดไม่ได้สูงมากเนี่ย ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณสามเจ็ดห้านะฮะถ้ามันเป็นสไตล์ modern เพราะว่ามันมีตีนตู้ไปอีก ร้อยมิลก็กลายเป็น สี่เจ็ดห้า นะครับบวก top ไปอีกก็เกือบเกือบห้าสิบเซนซึ่งมันก็เป็นขนาดพอเหมาะสำหรับตู้เตี้ยที่ทำให้ดู modern และอย่างหนึ่งคืองานตัวนี้ ผมไม่ผมไม่อยากที่จะใช้ ตัวตัวไซส์ที่มันสูงกว่า สามเจ็ดห้า เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าฝ้าของตรงนี้เราสูงแค่สองเมตรห้าสิบเพราะฉะนั้นเส้นเส้นแนวขวางเนี่ยเราพยายามทำให้เส้นเล็กมันจะทำให้ห้องเนี่ยดูสูงอ่าตรงนี้มันจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะฮะและการออกแบบของแต่ละคนโอเคตอนนี้ผมใช้ที่ ความสูงนะฮะสามเจ็ดห้าความลึกนะฮะความลึกตู้ทีวีนะฮะมาตรฐานเลยนะคือสี่ร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ความกว้างอ่าความกว้างตรงนี้ขึ้นอยู่กับขนาด ที่เราจะแบ่งนะฮะว่าเราต้องการช่องไฟหรือหน้าบานเนี่ยขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูขนาดนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูขนาดนิดนึงตอนนี้ขนาดของเราเนี่ยสังเกตดูจากตรงนี้นะฮะขนาดของเราเนี่ยก็คือสองเมตรสองเมตรเก้าสิบห้าเซนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าใช้ประมาณเก้าสิบเซนนะครับแล้วก็ ตู้เราเนี่ยมันจะได้ขนาดอยู่ที่ประมาณ สองเมตรยี่สิบเจ็ด นะมันจะเหลือข้างหนึ่งมันจะเหลือข้างละประมาณสิบเซนนิดหน่อยนะฮะซึ่งกำลังสวยกำลังสวยนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ เอ ไอ House นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ตู้ความกว้างอยู่ที่เก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยโอเคเก้าร้อยก็คือสามใบนะครับเอาละครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีกันก่อนนะครับเปลี่ยนสีกันก่อนเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยในห้องนี้เราทำเป็นสีโอ๊คเข้มไว้นะครับเนื่องจากว่าเป็นห้องผู้ชายนะฮะ เราเปลี่ยนสีเป็นโทนเข้มนะครับเป็นโทนเข้มเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าสี body ตู้ของเราเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะครับ ก็ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าสีเทาเนี่ยคือสีมาตรฐานนะครับเป็นสีกลางที่ ที่สามารถเข้าได้ทุกเฉดนะครับแล้วก็สีมันดูเรียบหรูนะฮะแล้วก็ดูสวยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะแค่เปลี่ยนยังไม่ทัน render เลยก็สีก็เข้ากันแล้วสวยงามนะครับโอเคทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปถึงการใส่พวกรายละเอียดต่างๆนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวตู้เนี่ยมันไม่ได้นั่งอยู่กับพื้นนะฮะเราต้องยกลอยจากพื้นมาสิบเซนเพราะเราต้องมีตีนตู้นะฮะ ทุกใบเราเขายกขึ้นมาสิบเซน ยกขึ้นมาสิบเซนนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ตัวตู้เตี้ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการใส่ ตัวหน้าบานนะครับใส่ตัวหน้าบานก็ เป็นหน้าบานเรียบนะครับจริงๆตรงนี้เราจะใส่หน้าบานเปิดหรือลิ้นชักก็ได้นะฮะแต่ผมแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นบานเปิดเนี่ยแล้วก็แบ่งเป็นบานเท่าๆกันมันก็จะดู modern ทันสมัยแต่ถ้าเกิดว่าเน้นการความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ยเราอาจจะต้องใส่เป็นลิ้นชักนะครับอันนี้ผมจะใส่เป็นบานเปิดไปก่อนนะครับ ใส่เป็นบานเปิดไปก่อนก็เราต้องการบานเปิดคู่นะครับ ใส่เห็นไหมฮะ ก็รวดเร็วมากนะสำหรับโปรแกรมนี้ ปึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมขอเปลี่ยนสีไปเลยนะฮะ การการงานงงนะฮะ การงง แล้วก็ตัว top ตรงนี้เพื่อให้มัน เอ่อ เกิดความสวยงามนะครับ ผมอยากจะขอใช้เป็นสี เอ่อ เป็นหินแกรนิตจริงๆนะครับ ใช้เป็นหินแกรนิตจริงๆ ซึ่งเวลาที่มันมี reflect หรือมีการสะท้อนมาจากตัวผนังเนี่ย มันก็จะสวยงามนะครับ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอใช้เป็นตัว top หินนะครับ โอเค อ่า ตรงนี้นะครับ ความกว้างเรา สองเมตร สองเมตร เอ่อ เก้าสิบ นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดตะกี้นี้ สองเมตรเก้าสิบ ก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ความ ความหนาเนี่ย เราจะต้องให้มันเลยจากตัวตู้ ตัวตู้เรา สี่ร้อย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตัวหน้าบานไปแล้วก็จะกลายเป็น สี่สองศูนย์ นะฮะ สี่สองศูนย์ แล้วก็ความสูงก็ ยี่สิบ มิลนะฮะ เหมือนปกตินะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ตัว top มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัว top เนี่ยเราจะ เราจะต้องทำชนจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ top มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่ง top ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะขอใส่ material นะครับ กำหนดให้เขาไปเลยนะฮะ ทีเนี้ยขั้นตอนตัวนี้มันจะเป็นขั้นตอนการที่เราต้องทำตัว filler นะฮะ คือตัวปิดช่องนะครับ แล้วก็ตัวตีนตู้ ทีนี้เราก็ใช้ตัวเดิมเลยครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะ ตัวตีนตู้เนี่ยนะฮะ ตัวตีนตู้เราจะทำเท่าเสมอตัว body นะฮะ เท่าเสมอตัว body เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะจบงานจะสวยกว่านะฮะ เพราะบางทีเนี่ยเราทำยาวมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ไม่สวยนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการปิดช่องตรงนี้เราเรียกว่าปิดช่อง filler นะครับ ปิดช่อง filler แล้วก็ super block superboard เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสูง สามเจ็ดห้า บวกไป ตีนตู้ไปไปหนึ่งร้อยก็เป็น สี่เจ็ดห้า นะฮะ สี่เจ็ดห้า แล้วก็ ความหนาก็คือ ยี่สิบ นะฮะ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ ไม่ซีเรียสเลยนะครับ จะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ จะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เรา ตัว filler เนี่ย เราจะทำเสมอที่หน้าบานนะครับเราจะทำเสมอหน้าบานเพื่อเพื่อความสวยงามนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับอ่าเราได้ตัว ผนังทีวีมาเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ มันจะเป็นขั้นตอนการใส่ตัวตัวบังใบตัวไฟ แอล อี ดี ที่ผมบอกไว้นะครับ คือเนื่องจากว่า ตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็น แอล อี ดี ผนัง แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะทำให้ห้องเนี่ยมันดูสวยดู modern ขึ้นนะครับ ผมคิดว่าจะเติม lighting เข้าไป เพราะว่าเวลาที่เราดูทีวีเนี่ยถ้าเกิดมันมืดมากจนเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ สายตาเราไม่ดีได้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกว่าไฟไฟอ่าเป็นเป็น ambient light นะฮะ ambient light เนี่ยก็คือไฟสร้างบรรยากาศววิธีการของผมเนี่ยผมก็จะสร้างผนังขึ้นมาอีกหนึ่งผนังนะครับ แล้วก็ ซ่อนไฟเข้าไปประมาณนี้นะฮะโดยที่ผนังเนี้ยผมจะใช้แค่ สักสิบห้าเซนก็พอนะครับทำเป็นทำเป็นหลืบประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงเนี้ย ผมต้องบอกว่า มันจะต้องทำล้อกันสองข้างนะครับ อ่าล้อกันเป็นดีไซน์นะครับเป็นดีไซน์ตัวที่เป็นไฟ strip light นะครับเป็น แอล อี ดี อ่าแล้วเราก็ใส่อยู่ในโปรไฟล์อลูมิเนียมนะครับอ่าเพราะว่ามันจะทำให้งานตกแต่งออกมาเนี่ยดูหรูนะฮะดูสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาละครับตอนนี้เราได้ดีไซน์แบบนี้มาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ได้ดีไซน์แบบนี้มาแล้ว ตัวลายไม้เนี่ยแล้วแต่เราดีไซน์นะฮะถ้าเราดีไซน์เป็นแนวขวางเนี่ยอาจจำเป็นที่ต้องเห็น เห็นเส้นรอยต่อรอยต่อผนังหรือเราอาจจะต้องเลือกลามิเนตบางลายที่เป็นลายขวางขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำผนังแล้วติดทีวีแล้วอ่าเราจะทำผนังติดทีวีแล้ว ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยวิธีการนะฮะเราจะเว้นตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นผม จะทำตรงนี้มันเป็นตู้ซึ่งตู้ตรงนี้มันก็จะขนาดไม่ได้หนามากนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับเป็นซ่อนฟังก์ชันนะฮะซ่อนซ่อนเก็บของให้มันดูแบบว่าเก๋ๆนะครับของบางอย่างที่มันเป็นเล็กๆนะฮะที่มัน อุปกรณ์รีโมทต่างๆหรืออุปกรณ์พวกเกี่ยวกับ audio ต่างๆบางอย่างมันชิ้นเล็กนะฮะเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะฮะ ก็วิธีการก็เหมือนเดิมครับผมจะใช้ตัว ตัวตัวตู้ขึ้นมาทำนะครับตัวตู้ขึ้นมาทำตัวนี้นะครับก็ความสูงของเราเนี่ยผมใช้ที่ หนึ่งห้าศูนย์นะครับหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ความลึกเนี่ยอยู่ที่สองร้อยนะครับแล้วความกว้างเนี่ยความกว้างเนี่ยเราอาจจะแบ่งใหม่นะฮะอาจจะแบ่งเป็นตะกี้มันสองเมตรเก้าสิบใช่ไหมครับแล้วเราจะต้องหักลบทีวีออกไปอ่ะเดี๋ยวผมกลับมาที่ตัวตัว บอร์ดนิดนึงนะครับนี่ ตรงนี้ของเรามันก็คือสองเก้า สองเก้าห้านะฮะสองเก้าห้าศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะตะกี้ผมบอกว่าหักออกไปแล้วเหลือประมาณสองเมตรเก้าสิบโดยประมาณ แล้วเราก็ลบ ทีวีเนี่ยนะฮะทีวีเนี่ยก็คือขนาดเท่าไหร่ฮะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์โดยประมาณนะฮะหนึ่งอ่าถ้าเกิดวัดเป๊ะๆก็หนึ่งหกหนึ่งศูนย์อ่าเท่านี้นะครับเอาละครับตอนนี้ผมจัดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าจัดไฟใส่พ็อปไปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตอนที่เราใส่ทีวีนะครับแล้วก็ใส่รูปภาพใส่ prop เข้าไปเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับซึ่งตอนที่เราทดลอง render แสงจาก คราวที่เราใส่ไปนะฮะอ๋อเออใช่ผมลืมไปครับว่าตอนนั้นเนี่ยแสงตรงนี้มันไม่ออกเดี๋ยวผมขอไปปรับแก้ไขนิดหนึ่งนะครับขอไปปรับแก้ไขนิดอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างโอเค เอาละครับ โอเค จากคราวที่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟไม่ติด เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าภาพ ที่เราใส่ไฟไปใหม่แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างอ๋อโอเค ผมทำไว้อย่างนี้นะฮะ โอเค ก็อาจจะมีสว่างขึ้นมานิดหน่อยนะครับอ่าตอนนี้แสงก็คือออกมาบริเวณด้านข้างนะครับ ที่เราตกแต่งไว้เห็นไหมฮะ เวลาที่เราเปิดดูดูหนังเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ห้องเนี่ยไม่มืดจนเกินไปนะครับ แล้วก็เปิดหน้าบานมาก็จะเห็นข้างในก็จะเป็นเก็บของแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมดนะฮะของดีไซน์ตัวผนังตกแต่งทีวี ก็แก้ปัญหาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เรื่องเหลี่ยมเสาเหลี่ยมมุมต่างๆ แล้วก็เป็นการเพิ่มบรรยากาศเพิ่มความสวยงามให้กับห้องนะครับ โอเค และเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปใน อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ